ชาวเขมรเริ่มหวั่นใจ โกงเท่าไหร่ โอนสัญชาติเท่าไหร่ ก็โดนไทยและเวียดนามแซง สวัสดีครับท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ ล่าสุดสดสดร้อนๆ โดยอัปเดตตารางเหรียญซีเกมเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ปรากฏว่าไทยสามารถแซงทั้งกัมพูชาและเวียดนามขึ้นมาครองอันดับหนึ่งของตารางเหรียญซีเกม ตามมาด้วยเวียดนามและเจ้าภาพกัมพูชา หลังจากที่ประเทศกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง นี้ เป็นผู้นำบนตารางเหรียญซีเกมมาโดยตลอด ตั้งแต่เริ่มมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งนี้นะครับ จนทำให้ชาวเขมรบางคนโม้เอาไว้ว่าพวกเขาจะเป็นเจ้าเหรียญทองซีเกมครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นชาวอาเซียนและชาวกัมพูชากันว่าเขาจะมีความคิดเห็นเช่นไรกันบ้างครับ ไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวเขมรท่านแรกครับ เขาได้เข้ามาประชดประเทศไทยเราว่า ขโมยที่ดิน ขโมยวัฒนธรรม และยังขโมยเหรียญทองเราอีก ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่าทำได้ดีมากไทยและเวียดนาม ส่วนความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่า ชาวกัมพูชาไม่เคยยอมรับว่าประเทศของพวกเขาเป็นหนึ่งใน สิบสาม ประเทศที่น่าขยะแขยงที่สุดในเอเชีย ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า ถ้าดูพวกกีฬาสากลนะ ไม่นับรวมโบกาตอและกุนขแมร์ไทยทิ้งห่างกว่านี้เยอะ ส่วนมุมมองชาวอาเซียนท่านถัดมาได้มีมุมมองว่าเราคงจะต้องเพิ่มความโกงให้มากขึ้นเพื่อสถิติจะได้เปลี่ยน ส่วนความคิดเห็นถัดมาจะเป็นชาวเขมรนะครับ ได้กล่าวว่ากัมพูชามีเหรียญมากกว่าไทยที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญ ไทยมี หนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญ ไทยจะมากกว่าก็แค่เหรียญทองหนึ่งเหรียญเท่านั้นแหละ เช่นเดียวกับชาวเขมรท่านถัดมาครับ เขาได้กล่าวว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมบางคนจากประเทศอื่นถึงเกลียดและดูถูกประเทศของเรา กัมพูชามีจิตใจที่ดีและอ่อนโยน แต่ฉันเห็นประเทศอื่นรังแกเราอยู่เสมอ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะ โปรดอย่าสร้างความขัดแย้งและการเหยียดเชื้อชาติ โปรดเคารพซึ่งกันและกันอยู่อย่างสันติ ความคิดเห็นถัดมาครับ ชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่า โอเค เวียดนามและไทย เราจะชนะด้วยผลที่แท้จริงไปด้วยกัน ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า เราเติบโตไปด้วยกัน รักประเทศไทยจากเวียดนาม ส่วนความคิดเห็นท่านถัดมาได้กล่าวว่า ว้าว เวียดนามเก่งมาก ขอคารวะนักกีฬาทุกท่าน ส่วนบทสนทนาท่านถัดมานะครับชาวเขมรท่านนี้ได้กล่าวว่ายินดีด้วยเวียดนามเรารักคุณจากกัมพูชาขออย่าอยู่ร่วมต่อสู้กับคนไทยเพื่อรังแกกัมพูชา แต่จากความคิดเห็นนี้ครับชาวเวียดนามก็ได้เข้ามาตอบกับชาวเขมรว่า พวกคุณมักสาปแช่งเวียดนามเรื่องขโมยที่ดิน แต่ความคิดเห็นถัดมาครับชาวเขมรคนเดิมได้เข้ามาตอบกับชาวเวียดนามท่านตะกี้ว่ามีเพียงไม่กี่คนที่ทำเช่นนั้นชาวกัมพูชาหลายล้านคนไม่ทำเช่นนั้นชาวกัมพูชาส่วนใหญ่รักเวียดนาม และชาวเวียดนามก็ได้เข้ามาตอบกับชาวเขมรว่าฉันรู้ว่าประเทศไทยและกัมพูชามีวัฒนธรรมที่คล้ายกันมากทั้งสองประเทศเคยเป็นเมืองขึ้นของกันและกันวัฒนธรรมเขมรนั้นเก่ากว่ามั่นใจได้เลยว่าเวียดนามมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ถัดมาชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่าเอาตรงๆผมอยากให้เวียดนามขึ้นอันดับหนึ่งส่วนไทยเราอยู่ที่สองก็ได้เพราะถ้าเวียดนามได้ที่หนึ่งมันจะมีการแห่ฉลองว่าเป็นเจ้าภาพเหรียญทองที่ประเทศกัมพูชาโดยคนเวียดนามถือว่าเป็นการหยามเหยียดโดยตรง ส่วนความคิดเห็นถัดมาชาวเขมรท่านนี้ได้กล่าวว่าพรุ่งนี้เราจะกลับมาขึ้นอันดับหนึ่งอีกครั้งจากศิลปะการต่อสู้ของเขมร เช่นเดียวกับชาวเขมรท่านนี้ครับได้กล่าวว่าน่าเสียดายแต่เราก็ได้เหรียญรางวัลมากมายนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่ดีสำหรับกัมพูชาในการสนับสนุนกีฬาทุกประเภท แต่จากความคิดเห็นนี้ชาวเขมรก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าจริงถ้าเทียบกับซีเกมครั้งก่อนเราพัฒนาขึ้นมากจริงๆส่วนความคิดเห็นถัดมาชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่าเวียดนามเป็นประเทศที่พัฒนากีฬาได้ดีมากฉันเชียร์เวียดนามเพราะภรรยาของฉันเป็นคนเวียดนามเขาบอกให้เชียร์ก็ต้องเชียร์ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าเจ้าภาพเป็นอันดับหนึ่งของกีฬาพื้นบ้าน เม้นถัดมาครับได้กล่าวว่าชื่นชมกัมพูชาพวกเขาทำได้ดีมากคนที่ดูกีฬาจะรู้ว่าพวกเขามาถึงจุดนี้ได้มันวิเศษมากสำหรับพวกเขา ส่วนความคิดเห็นถัดมาชาวอาเซียนท่านถัดมาได้กล่าวว่าเวียดนามและไทยเราพัฒนาสามัคคี และชาวอาเซียนท่านถัดมาก็ได้กล่าวว่าตัวฉันเองไม่ใช่คนกัมพูชาแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาพยายามจัดเทศกาลกีฬาแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาทำผู้คนหยุดหัวเราะเยาะกัมพูชากีฬามีไว้เพื่อสามัคคีไม่แตกแยกแต่อย่างไรก็ตามกัมพูชาได้พยายามจัดการแข่งขันกีฬาหลายประเภทเช่นนี้ทุกสองปีนี่เป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นผมคิดว่าคนไม่ควรเย้ยหยันกัมพูชากีฬามีไว้เพื่อสามัคคีไม่ใช่เพื่อแบ่งแยก ส่วนความคิดเห็นถัดมาจะเป็นชาวเขมรนะครับ เขาได้เข้ามาประชดชาวไทยว่า ปล่อยให้โจรไทยขึ้นไปเถอะ อะไรอะไรก็วิจารณ์เรา กล่าวหาว่าเราโกง โจรไทยคอร์รัปชัน ถึงแพ้ก็อยากได้เหรียญจากเรา และดูถูกคนเขมรไม่ชอบมัน เช่นเดียวกับชาวเขมรท่านนี้ได้กล่าวว่ายังมีอีก สิบสอง เหรียญทองจากศิลปะป้องกันตัวของเขมร ซึ่งทั้งหมดจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ สิบ เหรียญทองในวันพรุ่งนี้ และในวันถัดไปอีกเหรียญที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ของพวกเขา หวังว่าจะมีอย่างน้อย สิบ เหรียญทอง เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักสามความคิดเห็นนะครับ ชาวเขมรท่านนี้ได้กล่าวว่า นักกีฬาเขาเยอะ อย่าน้อยใจไปชาวกัมพูชา นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเรา และยังไม่หมดลุ้น เช่นเดียวกับชาวเขมรท่านนี้ได้กล่าวว่า โดยปกติแล้วประเทศไทยและเวียดนามมีประชากรมากกว่าเราเกือบสิบเท่า ทรัพยากรด้านกีฬาของพวกเขามีมากกว่าและดีกว่าเราเสมอ เขมรสนับสนุนเขมร และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ชาวเขมรท่านนี้ได้กล่าวว่า อยู่อันดับที่สาม เท่านี้เราก็ประสบความสำเร็จ เพราะทุกครั้งเราก็เก็บได้แค่ สิบ เหรียญทอง และเราจะไม่ยอมแพ้จนกว่าเราจะมีเหรียญทองมากกว่า สี่สิบ เหรียญ ซึ่งจะเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ และเราจะไม่อายในฐานะเจ้าภาพ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวอาเซียนและชาวกัมพูชา หลังทราบตารางเหรียญทองล่าสุดนะครับ เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เอง แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ